สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูกันนะคะ พี่โอจะแนะนำให้นะคะวิธีการ เพาะเมล็ดทุเรียนก้านยาวนะ พี่โอก็จะเอาเม็ดที่กินอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เอามาทำความสะอาดนะคะ ใช้มีดขูดขูดขูดตรงที่มันมีไขมันอยู่อะค่ะ ที่ตรงหัวมันนะพี่ก็ขูดแบบว่านี่พี่เก็บไว้นานละหลายวันอะคือเป็น2อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้เยอะหน่อย นะ แล้วก็พี่โอก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะ พอเราขูดหมดแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำสะอาด พอล้างเสร็จนะคะ เราก็เอาน้ำนั้นแหละ คือเอารดน้ำต้นไม้อะไรก็ได้นะคะ พี่ก็จะทำอย่างเงี้ยตลอดเลย คือพี่จะเอาไปปลูกที่คลองสิบ ตอนนี้พี่ก็เอาพวก ดินอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เอามาจากใต้นะ เอาจากสวนพี่นี่แหละ สวนพ่อพี่นี่แหละ คือพี่ก็ เก็บมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ดินอะไรพี่เตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้ว ทีนี้พี่ก็ เหลือแต่ว่าพี่จะเพาะเมล็ดมัน เพราะว่าพี่อยากได้เป็นก้านยาวปลูก นะ พี่มีที่อยู่ไม่เยอะที่คลองสิบนะคะ ประมาณ10ไร่นิดๆค่ะ 10กว่าไร่ ทีนี้เราก็ล้างให้สะอาดเลย ล้าง 2-3 น้ำ พอสะอาดแล้วก็ใช้น้ำสะอาดเนี่ยค่ะ คือเราเอาน้ำสะอาดเนี่ยใส่ลงไปพอคลุกคลิก พอแบบ ไม่ถือว่าท่วมเม็ดนะ ก็คือแค่มันได้พอดีพอดีเห็นไหม ประมาณลูก ก็คือพี่จะเทน้ำออกอีกนิดนึง อันนี้มันท่วมไปนะคะ พอเราเทอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็พักไว้ประมาณ3คืน 4คืนก็ได้ค่ะ ให้เม็ดมันให้มันขึ้นมาเป็นเม็ดเลยค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราแช่ไว้ในที่ร่มนะคะ
จะแตกออกมาเป็นเม็ดเลย ค่ะ
หลังจากเราแช่ไว้ในที่ร่มนะคะ วันที่
เนี่ยเดี๋ยว
2วันที่3 หน่อมันก็จะขึ้นมานะคะ
พอมันแตกมาเป็นเม็ดปุ๊บพี่ เตรียมดินไว้ละ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ก็จะเอา
ก็จะมีหน่อขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ดินนี่แหละ เอาเม็ดที่มันขึ้นมานี่แหละ พี่ก็จะเอาไปปลูก
อันนี้พี่เพาะเป็นทุเรียนก้านยาวนะคะ
เหมือนกับเราชำเราเพาะไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มโตนิดนึง เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูก เนี่ยค่ะ เนี่ยมันเริ่มแตกหน่อ